เวลาทำงานต้องขึ้นรถตู้ด้วยกันเนี่ยบางคนจะชอบซ้อมเสียงพอขึ้นรถตู้ว่าทุกคนกำลังจะหลับแล้วบางคนจะแบบฮ่า
วอร์มยังไงวอร์มยังไง
แล้วพี่ก็แบบแล้วทุกคนพี่ๆทุกคนไม่มีใครกล้าขัดก็หันมองหน้ากัน
อย่างนั้นเลยเหรอ อืม
ตอนเราไปเกาหลีเรามีคำศัพท์อะไรที่แบบเราไปเรียนรู้มาหรือเราไปเผยแพร่คำไหนมาบ้างไหม
เผยแพร่คำว่าสู้ๆ
โอ้ยากใช่
เผยแพ
โอ้ยเยอะยัก
ร่คำว่าแกก็แรงเกิน
เอ
จริงปะเนี่ย
จริงจริง
อ
หลักการพูดได้ไหม
แล้วเขาพูดได้แล้วเขาก็ทำแบบนี้ด้วย แกก็แรงเกิน
เออ
สวัสดีคร
สวัสดีครัั
บ
บ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Hello Meet นะคะ ให้ทั้งสองคนแนะนำตัวกันก่อนเลยค่ะ
ครับผมต๋องนะครับผมน้องต๋องครับ
น้องต๋อง น้องต๋อง
สวัสดีครับผมพี่บาร์โค้ดครับ
เอ้
เอ้
ยได้
ย ตอนนี้มีผลงานอะไรบ้างให้เราได้ติดตามกัน
เรากันเลยของเรากันเลยนี่เร็วๆนี้จะมีอะไร
อ๋อ เร็วๆนี้ก็จะมีซิงเกิลของผมนะครับผมเพลงไม่อยากจะฝันดี
เอ้
เอ
ครับ
ยบอกได้แล้วเหรอ
้ย อุ๊ย
บอกได้แล้ว
เอ้ย
อ๋อ
ได้
ก็คือน้องบาร์โค้ดจะเป็นศิลปินเบอร์แรกของค่ายนะครับแล้วก็จะมีซิงเกิลเป็นของตัวเองฝากน้องแล้วก็เดี๋ยวจะได้เห็นซิงเกิลของน้องเร็วๆนี้ครับ
อ๋อ
ขอบคุณนะครับพี่ต๋อง
อื ม
นี
เฮ้ย
่
พูดถึงความสนิทสนมของเราทั้งสองคนกันหน่อย
เราสนิทกันได้ยังไงนะ เราสนิทกัน
เอาคำถามอะเขาถามเลยไปเว้ยเขาถาม
อ่ะ
อ๋อ
คำถามแรกกันว่าสนิทกันหรือเปล่า
สนิทกัน
ก็เรารู้จักกันจากการมาร่วมกันที่ค่ายเพราะว่าค่าย Be On Cloud เปิดขึ้นมาก็เราก็
เป็นกลุ่มแรก
มาพร้อมกับค่ายเลยนะครับแบบ
อ่า
เริ่มต้นมาด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยครับก็เจอน้องตั้งแต่วันแรกที่เข้ามา
ค่ะ
ผมเนี่ยก็เจอพี่ต๋องวันแรกที่กองคือวันนั้นไป fitting ฮะพี่ต๋องก็นั่งอยู่ในห้องแล้วผมก็เจอกับพี่ต๋องพอดีอันดับแรกเลยก็มีคำถามขึ้นมาในหัวว่าเขาเป็นใคร
เอ้ย
พี่ต๋องก็แบบเป็นคนที่น่ารักมากๆคือเห็นครั้งแรกแล้วแบบโอ้โอ้โอ้
โอ้หมายความว่าไงวะโอ้นี่มันดีหรือไม่ดีนะ
ประทับใจไงน้องประทับใจ
ผมประทับใจ
แต่ว่าสนิทกันจริงๆก็น่าจะเป็นช่วงถ่ายทำเนาะแล้วหลังจากนั้นเราก็มีโอกาสได้
อ่า
world tour
เอาเหรอผมนึกว่าสนิทกันตอน
อะไรเงี้ย
outing
คือมันสนิทกันมานานแล้วมันค่อยๆทำความรู้จักกันเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะ
อ๋อคือเราสนิทกันคนละช่วง
บล็อกหรอบล็อกหรอ
มี moment อะไรไหมตอนที่ไป World Tour ที่เกาหลีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันก็เป็นช่วงเบรกช่วงวันเบรกหลังๆจากการ แสดงแล้วก็แบบมีเที่ยวมีอะไรกันอะไรอย่างเงี้ยครับดูแลน้อง
อ๋อใช่ใช่
อืม
พาน้องไปเที่ยวบ้าง
น้องบาโคประทับใจอะไรพี่ต๋องบ้าง อาจจะเป็นเรื่องอื่นที่ไม่ใช่ที่เกาหลีก็ได้ หรือมันแบบมี moment ไหนอีกไหม
พี่เขาคอย support ผมตลอด
อ่า
อย่างเงี้ยครับมันมีตอนหนึ่งที่เราเข้าซีนด้วยกันเป็นครั้งแรกแล้วเนี่ยเราทำกันอย่างเงี้ยอีร็อกอย่างเงี้ย
โอเค
แล้วผมก็ถามพี่ทำอะไร
ไม่คือนั้นเป็นซีนแรกที่เราได้เจอกันเราก็จะเห็นแล้วแหละว่าน้องมาด้วยความรู้สึกแบบคือน้องยังเป็นแบบเป็นงานแรกของน้องด้วยเนาะที่เป็นงานแสดงน้องจะมีความรู้สึกแบบเฮ้ยอาจจะมีความตื่นเต้นหรือเปล่าไม่รู้อะไรด้วยความที่เราโอเคแบบเรามาแบบคลายความกดดันโดยการดันออกไปเอาความแบบกดดันเอาความเครียดออกไปอะไรอย่างเงี้ย
อืมครับ
แล้วมันมีเคมีไหนของเราทั้งสองคนที่แบบรู้สึกว่าศีลเสมอกันสุด
คือน่าจะเป็นเรื่องของ
หนัง
เทสหนังใช่
ๆอ่า
ใช่
แบบบางทีแบบหนังเรารู้สึกว่าเฮ้ยเรา ดูหนังเรื่องนี้แล้วเพื่อนอื่นคนอื่นไม่ค่อยดูแต่มีครั้งหนึ่งพูดขึ้นมาแล้วบาร์โค้ดดูด้วยแบบเฮ้ยเซอร์ไพรส์อะไรอย่างเงี้ยวันนั้นขับรถมาส่งน้องกลับบ้านเนาะแล้วเราก็เหมือนพูดอะไรกันสักอย่างอะไรเรื่องหนังแหละแล้วก็อ้าวเฮ้ยบาร์โค้ดดูด้วยเหรออะไรอย่างเงี้ย
ใช่ อุ๊ยแต่พี่ต๋องเป็นคนที่ support ผมมากๆคือตอนที่กลับบ้านนะฮะพี่ต๋องยืนยันจะไปส่งผมที่บ้านให้ได้เลยผมก็บอกพี่ต๋องอย่าไปเลยมันไกลมันไกลมันไกลมากๆ
ไม่ประเด็นคือน้องว่าพี่ต๋องส่งผมกลางทางหรือว่ากูขับมาแล้วกูส่งกลางทางทำไมวะ
บ้านมันไกล
มีเรื่องไหนที่แบบขอร้องเธอช่วยปรับหน่อยอะไรอย่างเงี้ยมีไหมหรือแบบนิสัยที่แบบแปลกๆละอะไรอย่างเงี้ย
สำหรับผมไม่มีอะไรอยากให้เขาปรับเลยนะครับก็เขาเป็นตัวของตัวเองน่ารักแบบนี้ตลอดสำหรับผมผมว่าผมโอเคแล้ว
อืม
เอาไป20 บาท
เออ
บาร์โค้ดหรออ๋อมีเรื่องนี้เรื่องแบบเวลาทำงานต้องขึ้นรถตู้ด้วยกันเนี่ยบาร์โค้ดจะชอบซ้อมเสียงเพราะเขาเป็นนักร้องไง
เรื่องอะไร
วอร์มยังไงวอร์มยังไง
พอขึ้นรถตู้ว่าทุกคนกำลังจะหลับแล้วบาร์โค้ดจะแบบฮ่า แล้วพี่ก็แบบแล้วทุกคนพี่ๆทุกคนไม่มีใครกล้าขัดก็หันมองหน้ากัน
อย่างนั้นเลยเหรอ อืม
เหมือนทุกคนเข้าใจว่าคือน้องบางทีแบบต้องไปใช้เสียงต้องไปร้องเพลงอย่างตอน
อ่า
world tour ระหว่างทางแบบต้องไปที่ฮอเงี้ยน้องก็จะ warm เสียงรถตู้อะไรเงี้ย
มันคือการฝึก support
เขารู้เรารู้แล้วเขาซ้อมเขา support ตัวเองแบบฝึกตัวเองที่จะขึ้นไปพร้อมบนเวทีอะไรเงี้ย
แล้วพออยู่กับพี่ต๋องอย่างเงี้ยเราแบบมีเรื่องไหนที่แบบชอบปรึกษาพี่เขาไหม
เรื่องการใช้ชีวิตจ่ายภาษียังไงอะไรเงี้ย
โอ้โห
การจับจ่ายใช้สอยการใช้เงินพี่ต๋องเนี่ยก็จะคอยปรึกษาเรื่องของสภาพจิตใจเพราะว่าพี่ต๋องเขาเป็นคนที่คอย support ทางด้านนี้แล้วก็ทุกๆคนด้วยเขาเป็นพี่ที่น่ารักมากคือแบบว่าโอเคไหมเป็นไงบ้างสบายดีหรือเปล่าเขาจะคอยถามไถ่ผมตลอดน่ารักมากๆเลย
อืม เออ
อยู่เป็นมา
นะ
อยู่
ก
อ๋อ
เรามีเรื่องที่แบบสิ่งที่แบบเป็นห่วงของกันและกันในเรื่องใดบ้าง
อ๋อ
ห่วงเขาคือเขายังเป็นเด็กอยู่นะพอความเป็นเด็กแล้วต้องเข้ามาวงการเข้ามาในที่นี่เขาก็เจอกับคนที่เยอะทุกคนที่เข้ามามันก็มาด้วยวัตถุประสงค์ที่ต่างกันมันไม่ใช่ทุกคนที่เข้ามาด้วยความบริสุทธิ์ไม่ใช่ทุกคนที่เข้ามาด้วยความเอ็นดูอย่างเดียวมันมีคนที่เข้ามาพร้อมผลประโยชน์เราไม่สามารถที่จะไว้ใจทุกคนได้ก็จะไปห่วงเขาเรื่องแบบเรื่องคนที่เข้ามาหาเขามากกว่า
ส่วนผมเหรอก็ก่อนอื่นเลยขอบคุณพี่ต๋องนะครับที่ห่วงกราบหนึ่ง พี่ต๋องนะครับก็อยากให้เขาพักผ่อนบ้างเพราะว่าเห็นคือเขาทำทั้งงานแล้วก็ในเรื่องของการเรียนด้วยคือก็แบบอยากให้เขารักษาสุขภาพอยากให้เขาพักผ่อนบ้างอะไรเงี้ยแล้วก็หาเวลาไปออกกำลังกายกับผมบ้างผมมันเป็นคนชอบออกกำลังคือเมื่อเช้าเพิ่งออกไปก็เลยแบบเพิ่งออกจากบ้านมา นี่มุกอันนี้มุก
อ๋อเหรอ เป็นห่วงพี่ต๋องพี่ต๋องทำงานแล้วก็เรียนด้วยแล้วคิดใจมึงก็เรียนโคน
อืม <laughs> เราสามารถเมาส์ถึงวีรกรรมของพี่หรือน้องอย่างเงี้ยตอนที่อยู่หลังกล้องหรือตอนถ่ายซีรีส์อะไรเงี้ย
TikTok Rising Star
นะ
of Thailand
ตอนอยู่ในกองเขามีแบบถ่ายมี moment หยิบขึ้นกล้องขึ้นมาแล้วโคบหรือว่าเต้นอะไรอย่างงี้ไหม
มันไม่เชิงขนาดนั้นแต่ว่าก็จะมีแบบเขาขาย TikTok แต่ว่าจะไม่ค่อยได้กวนคนในกองหรอกเขาก็จะมีพื้นที่ของเขา
อ๋อ
ใช่ใช่ใช่
ตั้งกล้องเต้นของเขาไป
ชวนเล่นบ่อยไหม
ก็ไม่เชิงชวนคนอื่นนะส่วนใหญ่เขาจะอยู่กับตัวเองไปอะไรอย่างเงี้ยบอกเขาเป็นคนขี้เกรงใจก็คงไม่ค่อยพาใครมาหรอกยกเว้นแต่แบบอ่ะโอเคถึงมันได้เวลาที่พอดีจริงๆหรือแบบโอเคจริงๆก็ชวนเต้นอะไรส่วน
อืม อืม อ่า
เฮ้ยแต่พี่ต๋องรู้ใจผมไหมอ่ะ
ใหญ่เขาจะ อืม
พี่รู้ได้ไงผมเป็นคนขี้เกรงใจ
โอ้ย ขอ payback ตอนแรกเลยไหม <laughs> เราพูดไปแล้วมา
งั้นเดี๋ยวก่อนที่จะไปเล่นเกมกันเราอยากจะมีคำถามหนึ่งว่าเวลามองหน้ากันเราคิดว่าอีกฝ่ายเป็นสีอะไรแต่ก่อนตอบเดี๋ยวลองแบบมองหน้ากันสักแบบสัก10 วิแล้วแบบหนึ่งสองสามแล้วตอบ
อ่ะ หนึ่งสองสาม
Sunrise
ไม่หนึ่งสองสามคือมอง10 วิ
เอา
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เอาใหม่เอาใหม่อันหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
อ่ะ
คิดว่าแบบอีกฝ่ายหนึ่งเป็นสีอะไร
ฟ้าเขียว
พาสเทล
พี่ต๋องหมายถึงของน้องเป็นสีอะไรนะคะ
ตองมาถึงน้องเป็นสีพาสเทล
อ๋อแล้วของน้องหมายถึงพี่ต๋องเป็นสี
เป็นสีฟ้าเขียวผสมกันครับ
ทำไมมันถึงให้ความรู้สึกนั้นปะ
เพราะว่าความฟ้ามันเป็นเปรียบเสมือนสติปัญญา
อุ
ครับผ้มส่วนสีเขียวเนี่ยเปรียบเสมือนธรรมชาติและความสงบพี่ต๋องเขาเป็นคนประมาณนี้ครับอยู่กับเขาแล้วเราปลอดภัย
ยลึก อืม อ่า safe เป็น
ครับผม
safe safe
เราช่วยอะไรเขาได้ไหมเนี่ย
ตอบดีหรือเปล่า
แล้วของน้องอะทำไมถึงเป็นสีพาสเทล
น้ำพาสเทลพาสเทลของต๋องเนี่ยเป็นคือสีช่วงพระอาทิตย์กำลังขึ้น
อ
สีท้องฟ้าที่พระอาทิตย์กำลังขึ้นหรือมันจะเป็นสีออกชมพูส้ม
ื ม
โอ
อะไรอย่างเงี้ยคือ้เรารู้สึกว่าน้องคืออยู่ในวัยที่สดใสเป็นพระอาทิตย์ที่กำลังขึ้นไม่ใช่ให้กับตัวเองแต่บางทีเขาอาจจะไม่รู้ตัวว่าเขากำลังเป็นพลังงานที่ดีเป็นแสงสว่างให้กับใครบางคนอยู่อะไรเงี้ยความสดใสความเป็นตัวเองของเขาทำให้แฟนคลับเขาได้รู้สึกฮิวได้รู้สึก
อ่า
happy กับการที่ได้ตามเขาอยู่อะไรเงี้ยรวมถึงคนรอบข้างที่อยู่เขาด้วยอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเขาเป็นสี
อ่า
sunrise ครับ
อืม
อืมตอบดี
<laughs>
บททดสอบวัดความสนิทด้วยเกมใครที่ ทั้งสองคนต้องตอบคำถามว่าใครคือที่สุดของคำถามนั้น
เข้าที่คำถามแรกคิดว่าใครเปย์เก่งที่สุดหนึ่งสองสามอุ้ยเป็นพี่ต๋อง
เป็นน้องต๋อง
<laughs> เป็นน้องต๋องเพราะว่า
ไม่ได้เปย์เก่งนะจริงๆแล้วคือด้วยความเป็นพี่ป่ะ
แค่ทำหน้าที่
อืมอืมอืม
ไม่ก็เงินเยอะอ่ะ
โอ้ย
เอ้า
ทำก็ไม่รู้จะใช้คนเดียวยังไงให้หมดอย่าพูดอย่างนี้นานแล้ว
เอา อย่าพูดอย่างนี้
อย่าพูดอย่างนี้มานานแล้ว
ส่วนใหญ่เราจะแบบเปย์น้องเรื่องอะไรของกิน
อ๋อ
ทั่วไป
อย่างนี้ปะ
ตอนที่ไป World Tour ครั้งแรกที่ผมอยู่ในห้องพี่ต๋องอะ
อ๋อ
แล้วพี่ต๋องก็
จะมาเก็บตัว
พี่ต๋อง ผมเห็นเกมนี้มันน่าสนใจมากเลยอยู่ดีๆผมหันมาอีกทีเอ้าพี่ต๋องซื้อแล้วเหรอ
ไม่คือเราอ่ะคือมันมีช่วงเก็บตัวช่วงนั้นแบบโควิด -19 มันระบาดแล้วก่อนโชว์10 วันเนี่ยปิดโรงแรมอยู่ด้วยกันเลยเราจะไม่ต้องเจอใครอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ซ้อมก็อยู่กับพวกเราอะไรอย่างเงี้ยผมก็เอา PS5 มาก็ให้น้องๆได้เล่นกันอะไรอย่างเงี้ยเราเห็นน้องมัน enjoy ไงเราก็เลยซื้อตัวละครทุกตัวในเกมหมดทุกตัวเลยให้น้อง
ข้อต่อไปใคร ขี้อ้อนกว่ากันอ่ะหนึ่งสองสาม เอ้ยเป็นเสียงสองไหมเวลาเราอ้อนอะ
คือจริงๆช่วงนี้เพิ่งกลับจากการถ่ายทำจากเกาหลีมาทีนี้ก็เวลาอ้อนผมก็จะอ้อนพูดเป็นภาษาเกาหลี <laughs> ผมก็ไม่เข้าใจนูน่าช่างแต่งหน้าอะไรเงี้ยก็คือ
เวลาเจอนูน่าเรียกยังไงเรียกไงเราอ้อนนูน่าอ้อนนูน่าดินูน่าครับอยากกินขนมเอาเป็นภาษาเกาหลี1 2 3
นูน่า먹고 싶어요
เอ้
เอ้
ย
ย เอามาเลยเอามาเลยโอเคค่ะ
สองเข่งมา เขาเปลี่ยนไป
เขาเปลี่ยนไป
ฮะ
เขาเปลี่ยนไป
ยังไงอ่ะเขาพูดภาษา
เปลี่ยน
เขาไม่รู้ตัวไม่เขาโตขึ้นโอ้เด็กน้อยของเราไปแล้ว
เกาหลีเหรอ
เขาอาจจะไม่รู้ตัวแต่คนรอบข้างเขารู้สึกได้จริงๆ
อืม
จริงเหรอโอเคโอเคโอเค
จริงๆเป็นหนุ่มแล้วเป็นหนุ่มแล้ว
เออตอนเราไปเกาหลีเรามีคำศัพท์อะไรที่แบบเราไปเรียนรู้มาหรือเราไปเผยแพร่คำไหนมาบ้างไหม
เผยแพร่คำว่าสู้ๆ
โอ้ยากใช่
เผยแพ
โอ้ยเยอะยัก
ร่คำว่าแกก็แรงเกิน
เอ
จริงปะเนี่ย
อะไรอย่างเงี้ยจริงจริงจริง
อ
หลักการพูดได้ไหม
แล้วเขาพูดได้เขาแล้วเขาก็ทำแบบนี้ได้แกก็แรงเกิน
ถามไปกล้องถามไปกล้องหนึ่งหนึ่งสองสาม
เออ
แกก็แรงเกิน
เออคำถามต่อไปใครให้กำลังใจเก่งที่สุดหนึ่งสองสาม เป็นแบบพี่สาย support อย่างนี้เหรอ
เปล่าเราเป็น life coach เอาตัวเองไม่รอดนะ
ใช่
<laughs> เรารู้สึกว่าเราเป็นพี่ใหญ่หนึ่งแล้วเรารู้สึกว่าอยากให้คนที่อยู่รอบกายเราเนี่ย feeling better
จับ sense ยังไงของน้องๆได้บ้างว่าแบบเออคนนี้แบบต้องเข้าไปฮิลแหละอะไรอย่างเงี้ย
ผมรู้สึกว่าตัวผมเองอ่ะไม่ได้เป็นคนเก่งพอแล้วไม่ได้มีหน้าที่ที่จะไปฮิวใครหรือไปสั่งสอนใครเพราะฉะนั้นวิธีการให้กำลังใจผมจะไม่สั่งสอนใครเลยเพราะเรารู้สึกว่าเราไม่ใช่พ่อแม่เขาเราไม่ใช่คนที่แบบเก่งกว่าเขาอ่ะเราแค่อาจจะเป็นคนที่มีประสบการณ์ที่เจอมาก่อนว่าวิธีการเข้าไปคุยอ่ะมันคือการแชร์ประสบการณ์ว่าเราเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้แล้วเราจัดการมันยังไง
อืม อืม คำถามข้อต่อไปใคร enjoy eating มากกว่ากันหนึ่งสองสาม
ต่างคนต่าง enjoy เหรอ
ยังไง
เออผมว่าต่างคนต่าง enjoy เอาเป็นว่าในมุมของผมนะก็คือผมเห็นพี่ต๋องสามารถทานได้ทุกอย่างแทบทุกอย่างก็เลยแบบคือผมเป็นคนที่ทานอะไรบางอย่างไม่ค่อยได้แต่ว่าพี่ต๋องเขาเป็นคนที่กิน
กินได้ทุกอย่างครับเราหิวเมื่อไหร่ก็กิน
ใช่กินได้ทุกอย่าง
งั้นคำถามนี้ต้องยกให้พี่ต๋องแล้วนะ
ไม่แต่ว่าที่เรายกให้น้องโง่เพราะว่าเขากินยากก็จริงแต่ว่าเขาไม่เป็นเด็กกำลังโตแล้วเขาออกกำลังกายด้วยเขาใช้พลังงานเยอะพอถึงเวลาที่เขาต้องกินเขาก็ดูกิน
อ่า
อืมอืมอืมก็
เยอะอยู่นะ
อืม
กินกินครับ
อะไรอย่างเงี้ยก็ดูกินจริงจังเหมือนกันนะถ้าถึงเวลาที่ต้องกิน
อืม
ก็ทั้งคู่แหละทั้งคู่
อะไรอย่างเงี้ย ใช่แต่ว่าข้อดีของน้องโง่คือน้องเขากินแล้วเขาออกกำลังกาย
ครับผม
แต่ของพี่ก็คือกินอย่างเดียว
เรากินไปแล้วออกทำไม กินไปตั้งเยอะนี่เรากินไปทั้งวันเลยนะออกทำไมเสียดายโห
เออใครนอนบ่อยกว่ากันหรือแอบไปนอนบ่อยกว่ากันหนึ่งสองสาม
พี่เหรอจริงๆก็ใช่ใช่เพราะว่าเราแบบคือผมมาทำหลายอย่างมีงานประจำด้วยงานในวงการนี้ด้วยแล้วก็มีเรียนด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็แบบต้องดูแลแบบทุกคนอ่ะดูแลลูกมีลูกชายคนหนึ่งด้วยอะไรเงี้ยก็แบบต้องเหมือนตัวเองก็ทำนู่นทำนี่ตลอดเวลาถ้ามันมีจุดไหนที่รู้สึกว่างีบได้ก็งีบ
ค่ะ อ่า
ส่วนผมหมอผมหลับเป็นเวลาก็เลยแบบไม่ค่อยงีบเท่าไหร่ก็คืออาจจะมีหาวบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าคือมันก็เป็นแค่ตอนเช้าแล้วก็กินข้าวปุ๊บแล้วก็หายหาวแล้วครับ
ใช่
หลับเลย
ซึ่งดีนะเป็นคนมีวินัยที่ดีเป็นเวลา
ไม่เก็ตมุก
อะไรนะ มันเป็นมุกเอาเป็นมุก
คำถามสุดท้ายนิสัยในการตอบแชทไลน์กันอะใครที่แชทแล้วแบบหนักขวามากกว่ากันหนึ่งสองสาม เฮ้ยตอบแบบ
เฮ้ยเคยเห็นปะล่ะ เคยเห็นปะล่ะ
โอ้ว้าว
เหรียญไม่ได้มีสองด้านฉันใด
<laughs> อ่ะมันเป็นยังไงนิสัยของการตอบแชทมันเป็นยังไง
ผมเดาได้จากการใช้ชีวิตของเขา อันนี้ในมุมของผมนะฮะเขาอาจจะเป็นคนที่ไม่ได้ตอบแชทอะไรขนาดนั้น แต่ว่าในส่วนตัวของผมผมมองว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่ตอบเร็ว ด้วยความที่ว่าเขาคอยให้กำลังใจนะ มันก็จะมีคนมาขอกำลังใจจากเขาเยอะๆอะไรเงี้ยเขาอาจจะแบบพิมพ์เยอะมากกว่าคนที่ขอกำลังใจ
ส่วนผมใช้อันนี้เพราะว่า <laughs> จริงๆแล้วเราเจอกันบ่อยการคุยไลน์ของเรามันไม่ค่อยได้คุยกันเท่าไหร่คือถ้ามีเรื่องจริงๆเราโทรคุยกันเลย
เคยเจอประสบการณ์ไหนที่เกี่ยวกับการตอบแชทแล้วแบบอย่างเช่นบางคนทักไปแล้วมีคำว่าให้แบบมึงแกเราหายไปเลย
ผมเนี่ยแหละชอบทำชอบแกล้งเพื่อนให้อีกฝ่ายแบบร้อนรนอะไรอย่างเงี้ย
มันมี feedback ยังไงกลับมาหาเราไหม
ก็ด่าเขาก็ด่าเราเลย
เอ้ยเป็นเหมือนผมเลยแต่ว่าผมจะพิมพ์ไปว่าเฮ้ยแล้วเพื่อนแบบมีอะไรอะไรเงี้ยผมก็ตอบรักนะเว้ยเออ
เอ้
แล้วเขาตอบกลับรักเหมือนกันนะเว้ยบ้าเว้ย
ย เอ้ ย
ใช่ใช่ใช่ครับ
โอเคค่ะงั้นเดี๋ยวเราเข้ามาสู่ช่วงสุดท้ายกันเลยถ้าสมมุติน้องบาร์โค้ดได้ไปอยู่บ้านพี่ต๋องตามที่น้องเคยทวิตเอาไว้อยากขอไปอยู่บ้านพี่ต๋อง2 วันคิดว่า2 วันนั้นจะทำอะไร
เต้น ถ้าเป็นประมาณสัก6 เดือนที่แล้วนะฮะก็จะไปเล่นเกมกับเขาแต่ว่าพอมาตอนนี้ปุ๊บผมก็คิดว่าแบบผมชอบเต้นผมเป็นคนที่แบบว่าอยากออกกำลังอะไรเงี้ยวิธีการที่ทำให้ผมผ่อนคลายมันไม่ใช่เกมแล้วมันกลับกลายเป็นการที่ผมฟังเพลงแล้วก็มองวิวอะไรเงี้ยฮะแทน อารมณ์สุนทรี
น้องเอ้ยพี่เคยผ่านช่วงชีวิตแบบนี้มาแล้ว มันคือช่วงเปลี่ยนผ่าน
แล้วมีชวนอยากทำอะไรอีก
ออกกำลังพาไปวิ่งที่สวนอะไรเงี้ย
แล้วถ้าน้องชวนอย่างนี้พี่ต๋องจะทำไหมเขามานอนที่บ้านเรา
เดี๋ยวพี่ไปเฝ้า เดี๋ยวพี่ไปเฝ้า
ไปเฝ้า
ไปเฝ้าวิ่งเลยพี่ว่าเดี๋ยวพี่เตรียมน้ำเตรียมขนมไปเต็มที่เลย เนาะเราก็น้องเป็นลมเป็นแรงไงมีคนคอยปฐมพยาบาลจริงๆถ้าเกิดว่าเขามาอยู่บ้านคงตามใจเขาแหละอยากทำอะไรก็ทำอะไรอย่างเงี้ย
สุดท้ายให้ฝากช่องทางการติดตามของทั้งสองคนเลยค่ะได้เลยค่ะ
ตอนนี้นะฮะมี IG นะครับผมทางของค่ายก่อนก็เป็น Be On Cloud นะครับ .official แล้วก็มี Twitter Be On Cloud คือทุกอย่างเนี่ยก็คือ Be On Cloud หมดเลยครับผม TikTok Facebook อะไรก็ตามนะครับส่วนของผมเนี่ยก็
ครับ
barcode.tin นะครับผมทาง IG TikTok แล้วก็ Twitter
อืม
แค่นี้ แล้วก็ตอนนี้จะมีซิงเกิลไม่อยากจะฝันดีนะครับผม
บูปอ
เรื่องนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าไม่มีทุกๆคนไม่ว่าจะเป็นพี่เจฟพี่ปอนอะไรอย่างเงี้ยครับ
คุณแม่
ก็คือพี่เจฟเนี่ยเขาทักมาบอกว่าทำเพลงด้วยกันไหม
ครับ
พี่เจฟเป็นคนที่เป็นโปรดิวเซอร์ ผมดีใจมากๆ ตอบตกลง แล้วก็แต่งเพลงมาให้พี่เขาฟัง พี่เขาก็โอเค ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ
ครับ
สักนิดหนึ่งอะสักนิดหนึ่งสักนิดหนึ่ง
เก็บเรื่องราวนั้น ที่มีเธอและฉัน อยากกอดเธอให้นานกว่าที่เคยกอด บอกรักเธอให้มากกว่าที่เคยบอก
เอ้
ประมาณนี้ครับประมาณนี้
ย โอเคค่ะแล้วช่องทางของพี่ต๋องอะลูก
ของต๋องก็เช่นกันนะครับกับผลงานของผมก็คือด้วยความที่เราสองคนเป็นศิลปินในค่าย Be On Cloud
ครับ
ก็สามารถติดตามผลงานของพวกเราได้ผ่านช่องทางของ Official Be On Cloud ทุกช่องทาง แล้วก็ทาง Account ส่วนตัวของผมต๋อง THK นะครับแล้วก็ 24 สิงหาคมนี้นะครับผมภาพยนตร์เรื่องแมนสวงจะเข้าฉายทุกโรงภาพยนตร์นะครับเป็นโปรเจกต์ยักษ์ของปีเลยของ Be On Cloud นะครับอยากฝากทุกคนด้วยนะครับ
โอเคค่ะ ก็สำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่
ฝากด้วยครับ
ครั
ะค่ะสวัสดีค่
บ คร
ขอบคุณค
ะ
ับ
รับ สวัสดีครับ
สมมุติเราชอบช้อปปิ้งแล้วเจอของที่มันถูกใจมากๆแต่วันนั้นเราไม่ได้พกกระเป๋าตังค์ไปเลยให้ลงบิลชื่อใครสักคนทั้งคู่จะเลือกชื่อใครอยู่ในบิลนั้น
โอ้ เรามาพูดพร้อมกันดีกว่าพี่ต๋อง
<laughs> หนึ่งสองสาม
พี่ปอนอุ้ย
ตัวเอง อุ้ย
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 ทำไมถึงเลือกพี่ปอนครับ
เขาเป็นผู้ใหญ่ไงคิดว่าใครพี่จะหาผู้ใหญ่กว่าพี่ได้ไหม ที่เป็นนักแสดงด้วยกันไม่มีแล้ว
เออ
เรากับไม้ถือว่าสูงสุดแล้วของห่วงโซ่นี้
ห่วงโซ่
เราจะไปขอใครได้
อืม
นอกจากคนที่อยู่สูงกว่าเราซึ่งก็เป็นทีมงาน
อ่า